สวัสดีครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง wipcool มาแนะนำกันครับ เป็นชุดบานแฟร์รุ่น EF-2 ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับครับ ในกล่องจะก็จะประกอบไปด้วยตัว T ครับทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ตัวบาร์ตัวนี้ครับทำจากเหล็กครับ ทนทานแข็งแรงครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีสาธิตการบานแฟร์ให้ดูกันด้วยครับ แล้วก็รุ่นท่อที่เราจะมาบานแฟร์ในในวันนี้ก็คือขนาด สามทับแปด ครับ ตัวชุดบานแฟร์ชุด EF-2 รุ่นนี้ครับสามารถบานแฟร์ได้ตั้งแต่ขนาด หนึ่งทับสี่ จนถึง สามทับสี่ เลยครับแต่วันนี้เราจะมาลองกันครับ ก่อนอื่นเรายึดตัวท่อเข้ากับตัวบาร์ก่อนนะครับ กางตัวนี้ออกแล้วก็เลือกขนาดท่อของเราขนาด สามทับแปด ครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนตัว stopper มาครับ ดันให้ชนเลย เสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นครับอ่าแล้วก็เราก็มาทำตัวนี้ต่อคลายตัวนี้นะครับ คลายออก แล้วก็คลายตัว ตัวสำหรับบานแฟร์ข้างบนออก เสร็จแล้วเราก็ยึดชุดนี้เข้ากับชุดบานแฟร์ของเรา แล้วก็ดูขนาดไซส์ให้ตรงครับ ให้ตรงกับรูของเรา อพอตรงแล้วก็ขันล็อกเลยครับ ล็อกพอให้แน่นมือพอนิดเดียวครับ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่ม บานแฟร์กันเลยนะครับ หมุนตัวนี้ครับ หมุนง่าย หมุนไปเรื่อยๆครับ อ่าพอดังแก๊กปุ๊บก็คลายเลยครับ คลายเลย อ่าแล้วก็คลายตัวล็อกตรงนี้ออก อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรากัน อ่าครับ บานแฟร์ออกมาเสร็จแล้วก็จะหน้าตาสวยงามแบบนี้ครับอ่าแล้วก็สำหรับชุดบานแฟร์ของ wipcool นะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ทำงานง่ายมากใช้งานง่ายมากสำหรับผมไม่เคยทำเพิ่งเคยทำครั้งแรกยังทำได้เลยครับอ่ายังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง wipcool ชุดบานแฟร์รุ่น EF-2 ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ